เขาก็รู้สึกผิดกับรินมากเลยนะ เขาขอร้องให้พี่มาเกริ่นกับรินไว้ก่อนไง เขากลัวรินจะไม่คุยกับเขา
ช่างเรื่องอีนิกเถอะ แต่อีสองผัวเมียนั่นลินไม่ปล่อยไว้แน่ ลินจะแฉมันให้ฉาวไปทั้งวงการเลย อีดอกมีมี่กับอีชั่วแชมป์มันต้องไม่มีที่ยืน พี่รู้ไหมว่านอกจากเรื่องเมื่อคืน พวกมันยังส่งคนมารุมทำร้ายลินเมื่อคราวก่อนอีกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะลินพี่ว่ามันจะไปกันใหญ่แล้วลินใจเย็นๆก่อนนะ ลินรู้ไหมว่าถ้าเกิดลินไปกล่าวหาใครโดยที่ลินไม่มีหลักฐานเนี่ย เขาจะฟ้องกลับได้นะ
แต่มันสองคนเป็นคนทำนะพี่โดม มันสองคนเป็นคนทำอ่ะ
รินมันเพิ่งไปแจ้งความเมื่อคืนว่ามีคนดักทำร้ายมัน แล้วมาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกอ่ะ คือถ้ามีข่าวหลุดไปเรื่องของมี่กับรินอีกรอบอะ พี่กลัวว่าจะเป็นดราม่ารอบสอง มี่คิดดูนะ มันอาจจะส่งผลต่อภาพลักษณ์นางเอกของมี่ก็ได้
จริงด้วย
เอาเป็นว่าทางรินเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเคลียร์ให้ละกัน แต่ตอนนี้รินมันเหมือนหมาบ้าพี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะฟังพี่มากแค่ไหนนะ ถ้าทางมี่จัดการอะไรเองได้ก็จัดการไปก่อนเลยจ้ะเดี๋ยวทางนี้พี่อัปเดต จ้ะ เดี๋ยวพี่ส่งข่าวนะ
โอเคค่ะ
นี่ พี่ไม่โอเคเลยนะครับทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้กับคนของพี่ด้วยอะ อะไรนะ มี่เตรียมจะให้ทนายฟ้องกลับคนของพี่เหรอ มี่มี่มี่ทำอย่างนั้นไม่ได้นะแล้ว ลินเขาจะไปเอาเงินจากไหนมาจ่ายค่าปรับตั้งเป็นล้านน่ะ เออ มี่ คือ คือใจเย็นๆก่อนนะถ้าถ้ารินเขายอมลาออกดีๆเนี่ย เรื่องมันก็จบง่ายๆใช่ไหม โอเคมี่มี่มี่ฟังพี่นะเอาอย่างนี้เอ่อมีอะไรที่พี่พอจะรับผิดชอบแทนคนของพี่ได้บ้างไหม อย่าไปทำเด็กมันเลยนะ พี่พี่เข้าใจมี่ คือ ไม่มีใครอยากให้เป็นแบบนี้หรอก เอาอย่างนี้พี่พี่พอจะรับผิดชอบอะไรแทนได้บ้างไหมอะนะพี่ยินดีทำทุกอย่างเลย มี่บอกพี่มาเลย แค่อย่าไปฟ้องลินเขาก็พอได้ โอเคงั้นงั้นเดี๋ยวพี่จะลอง คุยกับลินเขาดูแล้วกันนะ พี่จัดการเรียบร้อยแล้วนะนิก
อะไรที่ซ่อนไว้ ทำไมต้องปิดฉันรู้ไหมอะไรข้างในนั้นเปิดประตู